สวัสดีค่ะ ยุ้ยปัทมวรรณนะคะกำลังนั่งอ่านบทค่ะ อ่านจากในโทรศัพท์นี่แหละค่ะ ตอนนี้มันสะดวกสบายขึ้นเยอะนะคะ แต่ว่ามันก็ทำลายดวงตาของเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแสงจากโทรศัพท์มันจะทำให้ตาเราแบบมีอาการต่างๆ ได้อย่างเช่นตาแห้งเคืองตาแสบตา และอย่างยุ้ยเองเนี่ยทำงานมาตั้งแต่เด็กกับแสงไฟ มันก็จะยิ่งทำให้อาการเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ สิ่งที่คุณหมอแนะนำอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือพยายามหาเวลาพักผ่อนพักสายตาบ้างทานอาหารที่มีประโยชน์กับดวงตาของเรา แล้วก็ตอนนี้นะคะ ใครที่มีอาการนี้มีตัวช่วยดีๆมาแนะนำ Yes Care ตัวนี้นะ ตัวนี้จะมีสารสกัดจากบิลเบอรี่ ดอกดาวเรือง มี zinc มีลูทีน วิตามิน A วิตามิน E ที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น และที่สำคัญทานง่ายเม็ดเล็ก แล้วก็มีกลิ่นหอม mixed berry ด้วยค่ะ อย่าลืมดูแลดวงตากันด้วยนะคะ จะได้มองคนที่เรารักไปได้อีกนานๆค่ะ
เรียลอีลิกเซอร์ เพราะความสุขคือยาอายุวัฒนะ